สวัสดีครับ วันนี้พาสมาชิกใหม่มาแนะนำตัวครับ ชื่อเด็กหญิงผักกาดนะครับ พันธุ์โกลเด้นนะครับ โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ ก็เพิ่งจะเริ่มมาฝึกครับ ได้ไม่นานนะครับ วันนี้จะพามาโชว์ตัวให้หายคิดถึงนะครับ อ่า หมอบ โชว์ตัวไปเรื่อยก็ฝึกไปเรื่อยนะครับ ฝึกด้วยอาหารไปก่อนนะครับ ได้สองท่าแล้วนั่งกับหมอบเห็นไหมครับ เพิ่งฝึกเมื่อกี้นี่ก็ได้แล้ว มาผักกาดมา นั่ง นี่อะหมอบ นี่อะยืนนะ สามท่าแล้วนะครับ นั่งหมอบยืน สามท่าแล้ว ภายใน ถึงหนึ่งนาทีหรือเปล่าไม่รู้นะครับเมื่อกี้นะ แต่ว่าถ้าเราทำได้แค่นี้มันยัง มันยังไม่จบนะครับ อันนี้มันแค่ทำได้ในกรณีที่มีอาหารเท่านั้นนะครับ จะต้องฝึกไปเรื่อยๆ ให้เขาทำจน แบบว่าไม่มีอาหารก็ทำนะครับ ถึงจะจบหลักสูตรนะครับ ถ้าเกิดใช้แค่อาหารนะเหมือนที่ฝึกเล่นๆกันตามบ้านนะฝึกวันเดียวก็ได้นะครับ ถ้าตัวที่มันชอบกินนะครับ มา อ่ะนั่งลง ดีมากอ่ะหมอบ ดีมากอ่ะยืน ดีมากเห็นไหมครับ นั่งหมอบยืน ชิดนั่งหมอบยืนนะครับ ชิดก็คือให้เดินชิดข้างขาเดี๋ยวดูนะสี่ท่าภายใน วันเดียวนี่แหละ อ่ะมาชิด ดูนะครับ นี่ เดินชิดข้างขามาเลย เห็นไหมครับ ชิดนั่งหมอบยืนได้แล้ว เหลือคอย เรียกมาหาครับสองท่า อ่ะนั่งลง ทำแล้วดีมากเห็นไหมผักกาดเก่งมาก อ่ะหมอบ หมอบลงดีๆลูกหมอบลง ทำไมนั่งลง อ่ะหมอบ แหมมันเริ่มฉลาดมันเริ่มไม่ยอมหมอบแล้ว เริ่มฉลาดแกมโกง มือเริ่มติดน้ำลายแล้วมันลื่นนะครับกำขนมไว้ไม่อยู่หมาก็เลยแย่งไปนะครับ มา นั่ง หมอบ ดีมากเอาทีนี้ผมจะให้คานอีกทีหนึ่งอ่ะคานเนี่ยเห็นไหมครับ อ่ะคานมาคานมาดีมากดีเก่งมากดีมากดีคานมา ชิดนั่งหมอบยืน คานนะครับห้าท่าแล้วนะ น่าจะไม่ถึงสามนาทีนะครับ เหลือคอยกับเรียกมาหานะครับ เดี๋ยวเรียกมาหาให้ดูประกาศประกาศนะปุ๊บ หกท่าแล้วนะครับ เรียกมาหา <laughs> ถ้าเราเอาแค่ในสายจูงโดยที่มีอาหารนะ หกท่าภายในเวลาไม่ถึงสิบนาทีนี่แหละ นะครับ กลับมา บางคนบอกว่า เรียกหมาไม่กลับนะครับ เรียกหมาไม่กลับท่านก็ลองเล่นกับหมาเยอะๆนะครับ เล่นกับหมาเยอะๆเรียกมาแล้วให้เขามีความสุขนะครับ ทุกครั้งที่มาหาเราต้องมีความสุขมากกว่าออกไปข้างนอกนะครับถึงจะมานะครับ ถ้าไม่งั้นต่อให้ส่งฝึกที่ไหนก็ช่าง ถ้าท่านกับหมาของท่านไม่สนิทกันไม่ ไม่มีความสุขที่อยู่ด้วยกันก็เรียกไม่มานะครับ นั่งลง นั่งลงดีมาก มาประกันมา นี่ นั่ง การนั่งดีมากอะม็อบ การม็อบดีมาก อาหารหล่น คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยาวเกินไปเดี๋ยวส่ง ทางไลน์ไม่ได้ครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ